ค่ะแม่นวลค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันมือใดคุณแม่
ฝันเมื่อคืนมื้อวันพระพอดี
โอ้ฝันมือวันพระพอดีเนาะ
เออ
ฝันแนวใดคุณแม่
ยัง ฝันยังว่าว่าน้องมาว่าน้องมาบาดนี่ก็เลยว่าอุ้ยคันมาก็ไปพุ่นติล่ะไปเล่นอยู่เรือนอันแม่ใหญ่โวพุ่นว่าซั่นแม่ใหญ่นั่นเลาก็เสียแล้วไดเลาเสียแต่โดนแล้วไดนั่น
ผู้ใดล่ะคุณแม่ผู้ซื้อว่าโวนั่นบ่
เออหมอลำหมอลำแม่ใหญ่โวก็ยังว่าแม่ใหญ่ก็ยังว่าแม่ใหญ่เลาเป็นหมอลำพวกแม่ใหญ่กองผู้ใดแม่มึงสิรู้อยู่แต่พ่อตัวสิรู้อยู่แต่ว่าโตรุ่นโตบ่รู้ดอก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเลาเป็นหมอลำตัวหมอลำเก่าบาดนี้อันเลาก็เบิดแล้วเลาเบิดอะอายุเลาโอ้ยตั้งว่าได้เก้าสิบพู้นเด้อเลาเบิด
อืม เสียชีวิตตอนอายุเก้าสิบปี
แม่น
ค่ะ บาดนี้จังไดตอนนี้ความฝันนี่
บาดนี้เพิ่นว่าโอ้ป้าว่าซั่นว่าเจ้าไปอยู่บ้านใหม่แล้วว่าเจ้าละว่าอันเจ้าละว่าอันปลูกบักพริกปลูกบักเขืออิหยังนั่นงามเนาะแต่ว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่พู้นว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เว้านำดอกเพิ่นก็เว้าไปทางเพิ่นพู้นแหล้วล่ะ
อืม
เพิ่นไปทางเพิ่นพู้นติล่ะเพิ่นเพิ่นบ่เว้านำเราเดะ
ค่ะ อืม
มีแต่เว้าก็เว้ากันกับน้องสาวเราก็เราแล้วก็อีเจียมแล้วก็พวกคนรู้จักกันนั่นล่ะอยู่แถวแถวเรือนเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เว้ากัน
อืม
อือโอ๊ยเจ้านั่นนั่นเฮ็ดบักพริกนี่จะมาคือหลายแท้ว่าซั่นบักพริกอิหยังตั้งเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงถุงก็ถุงใหญ่แรงอู้ยแหนมเบิ่งอู้ยบักพริกเพิ่นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนั่นมีแต่ถุงใหญ่ๆเนาะเลยว่าอยู่นั่นล่ะเจียมนะคันแม่นโตเมืออันกรุงเทพนั่นน่ะซื้อนำเลาติล่ะ
อืม
น้องสาวเราน่ะ
ค่ะ
บาดโตเลาเองเลาว่าโอ๊ยบ่ให้ซื้อดอกมีแต่สิแจกไปให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเมือกรุงเทพลาวว่าเอาไปโลดลาวว่า
อืม โอ้
ถุงอันอันถุงอันอันอันบักพริกอะ
ค่ะ
อืมเอาใส่รถโลดเอาใส่รถโลดว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นนั่นไหนป้าโวนั่นไหนป้านั่นไหนเป็นคนเว้า
อืม คนที่เพิ่นเสียไปแล้ว
เออเพิ่นเป็นคนเว้า
เพิ่นเอาให้
เพิ่นเว้าเองแต่ว่าเพิ่นเฮาได้ยินแต่เพิ่นเว้าซื่อๆแต่ว่าหันเห็นโตอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้านำเฮาเพิ่นเว้านำผู้ใดล่ะบ่ฮู้นำเพิ่นเว้าแต่พุ่น้
อ๋อ โอ อืม
เพิ่นเว้าไปนำเพิ่นแต่พุ่นเดะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าหันหน้าไปทางพุ่น
อืมบ่ได้หันหน้ามาหาคน
เพิ่น บ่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  สิเพิ่นสิมาเว้านำเฮาเฮ็ดหยังเพิ่นหนีจากเฮาตั้งแต่จักเท่าใดปีเบ้ย
อืม ค่ะ
อายุเราจนอุ้ยอืม
บัดนี้คุณแม่ ในความฝันนี่ หลังจากเพิ่นเว้าจั่งซั้นแล้วจั่งใดต่อบัดนี้
บ้านนี้บ้านนี้คนว่าอันอันเอาเอากูสิให้เพิ่นมากูสิให้บักพริกนี่เพิ่นน่ะ
ค่ะ
เอาขนขนเพิ่นน่ะให้ซื่อๆนี่ล่ะเอาไปโลดห้าถุงว่า
ห้าถุง
เอาห้าถุงเอาใส่ถุงเอาใส่รถเลยใส่รถเลยเพิ่นว่าใส่รถน้องเฮานั่นล่ะอันใส่รถอีนางเจียมมาล่ะมันก็ขุนขนขึ้นใส่รถมัน
อืม อืม
บักพริกอ่ะ
ค่ะ
คนเปิดเปิดประตูอันเปิดดากรถนั่นมันก็ค้นใส่ค้นใส่นะมันว่ามันสิเมื่อกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
มันสิพากันเมื่อแล้วมันมา
อืมค่ะ
อืม
อันจั่งใดต่อบัดนี้
มาได้บาดนี้อันอันได้บักพริกอีหยังแล้วก็สั่นให้เพิ่นป่านเพิ่นให้แล้วอุ้ยแต่มันขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อน้องสาวเฮาน่ะว่า
ค่ะ
ที่อันให้บักพริกบ่เอาเงินนำว่าซั่นว่าบ่เอาดอกว่าสิให้ลูกสาวเพิ่นก็ว่ากูสิเอาเฮ็ดหยังให้มึงไปให้พวกผู้นั้นผู้นี้กินแน่เด้อ
อืม อืม
แบ่งปันเขาโลดว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเด้
ค่ะ
เออบ้านนี้เฮาเหรอวะแต่ว่าคันคันว่ามันนั่นอันมีเลขนั่นเลขนั่นก็บักพริกอะเก้าห้าศูนย์เก้าโอ้อันห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าก็ได้
เป็นหยังคือว่า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้
อืม เพราะว่าเขาว่าห้าถุง
บักพริกบักพริกห้าถุงเด้
อืม บัดนี้เลขทะเบียนรถคุณแม่เห็นบ่
รถเรียกแต่เบนเบียนรถมันเป็นเฮาจือได้นอนในดากมันเฮาแนมมันจือได้จือได้ปะ
ค่ะให้คุณแม่คิดก่อนค่ะ
เก้าสามเจ็ดหกนี่ล่ะ
เก้าสามเจ็ดหก
เออ
คุณแม่เห็นชัดเจนแม่นบ่
รถคันนั้นมันเคยออกได้เฮาฝันเห็นลูกรถบักตุงมันยังออกเสยเลยเห็นบ่
อืมค่ะ เก้าสามเจ็ดหกเนาะ
เออ
เลขทะเบียนรถที่ขนบักพริกเนาะค่ะ
ล่ะแม่น
ที่เพิ่นเอาบักพริกให้ละขนขึ้นรถ
เออ
สิไปลงกรุงเทพเนาะ
แม่น
ค่ะ เก้าสามเจ็ดหก เลขสี่โตวเนาะ
แม่น เออ
กระตัดกับหมุนเอาค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แล้วก็คุณแม่ว่า คนที่เพิ่นมาเว้ามาคุยผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะค่ะ เอาบักพริกให้นี่ อายุเพิ่นเก้าสิบปีแม่นบ่คุณแม่
แม่นเก้าสิบปี
อายุเก้าสิบปีเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นเฒ่าแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เขาบอกว่าเขาสิให้หาถุงแม่นบ่คะคุณแม่
เพิ่นก็ให้หลานนั่นเพิ่นขนขึ้นรถติล่ะ
ค่ะ
ยังว่าให้ให้หลานไปกรุงเทพเด้อแบ่งกันเด้อ
ค่ะ ค่ะห้าถุงแม่นบ่คุณแม่
เออห้าถุง
บักพริกห้าถุงเนาะค่ะ คุณแม่นี่ ตีให้ก็คือห้าศูนย์เก้าเนาะ
แม่น
ห้าศูนย์เก้าเลขสามตัว
อือ
ท่านผู้ชมก็ไปตัดกับหมุนเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะเป็นแนวทางของแม่นวลค่ะ แล้วขอถามเพิ่มเติมเนาะค่ะ ในความฝันนี่ คุณแม่ฝันเห็นน้องสาวบ่คะน้องสาวหรือ
น้องสาวน้องสาวยังว่า
น้อง จักคนคะ
ผู้เดียว
น้องสาวผู้เดียว
อื้อ
อายุประมาณจักปีเนาะ
โอ๊ยบ่รู้ดอกตัวนี้
จำบ่ได้แม่นบ่คะอืมคุณแม่จำอายุน้องสาวบ่ได้เนาะค่ะ
จำบ่ได้ อื้อ แม่น
น้องสาว มีคุณแม่แล้วก็มีน้องสาวแล้วก็มีผู้เพิ่นเสียผู้เฒ่าผู้เพิ่นเสียแม่นบ่คะ
เออผู้เฒ่าเออผู้หนึ่งกับผู้หญิงนั่นก็ลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะป้าโลนั่นล่ะแล้วเว้ากันอยู่หั้นล่ะ
แล้วก็แล้วก็ลูกสาวเพิ่นอีกผู้หนึงรวมทั้งเบิดเป็นสี่คนแม่นบ่คะ
เออ แม่น
แต่ว่ามีแต่ผู้หญิงล้วนๆ
แม่น
อืมเฒ่าแห้งอีหลีนี่ก็คือผู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
แม่นม่วนบ่นำบ่เฒ่าดอกอือ
ค่ะ อืมค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นตีเอา
ค่ะ บักพริกนี่เป็นบักพริกสุกหรือบักพริกดิบ
อุ๊ยก็บักพริกสุกแล้วเนาะแดงจึ่งครึ่งเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงยังว่า
อืม บักพริกสุกแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
อือ
ค่ะ ในความฝันนี่ก็ได้ยกขึ้นรถเนาะ
อา
ค่ะ แต่ว่าจำเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นให้หาถุงเนาะคุณแม่
ให้ห้าถุงยังว่า
อืมค่ะ ในความฝันนี่
แต่ว่าเพิ่นสิซื้อเอาหั้นน่ะว่าโอ๊ยบ่สิซื้อเฮ็ดหยังกูสิให้ยังว่าไปแบ่งกันอยู่กรุงเทพเด้อให้พี่ให้น้องกินเพิ่นก็ว่า
อืม อืมให้ไปแบ่งกันเนาะค่ะ
เออ
ค่ะเอาถือว่าเลขนี่เข้าแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นให้มาแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะค่ะ ก็คือหมายถึง
แม่น
แบ่งท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ก็คือแบ่งปันเลขอาสิเข้าแล้ว แต่ว่าอยู่ในนี้ค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
หรือบ่ก็สามารถตีเพิ่มได้เนาะค่ะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดตีเพิ่มคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นลูกแม่น
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ลูกหล่า
ค่ะ ขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอบคุณค่ะ
จ้า
คุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของแม่นวลเนาะค่ะแม่นวลนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นน้องสาวเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นไปกับน้องสาวเพิ่นว่า ไปแล้วไปพ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั่นนี่เพิ่นหูจักเพิ่นว่าชื่อว่าแม่โหวเนาะค่ะแม่โหวนี่เดเสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าค่ะ เสียชีวิตตอนอายุเก้าสิบปีเพิ่นว่าค่ะ แม่โหวนี่ปลูกบักพริกขายเพิ่นว่าในความฝัน บักพริกมีแต่บักพริกสุกเพิ่นว่าค่ะ บักหลายเป็นไฮเลยเพิ่นว่าค่ะ ปลูกแบบหลายเพิ่นว่าค่ะ ลาแม่โวนี่ก็เลยเว้าเนาะค่ะว่าให้พากันเอาบักพริกนี่เมื่อกินว่าซั่น เมื่อกินอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าค่ะในความฝันเอามาแจกคนกินเพิ่นว่าเอามาให้ขู่ให้คนกินเพิ่นว่าค่ะเอาไปโลดให้ทั้งเบิดนี่ห้าถุงเพิ่นว่าค่ะ ให้นี่ให้ห้าถุงนี่ให้น้องสาวของแม่นวลเนาะค่ะเอาลงเมื่อกรุงเทพเมื่อให้ญาติพี่น้องกินเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ลามน้องสาวแม่นวลนี่ก็ได้ยกเนาะค่ะบักพริกสดเนาะค่ะบักพริก สุกนี่ ขึ้นทั้งรถห้าถุงเพิ่นว่าค่ะขึ้นทั้งรถเป็นรถกระบะเนาะค่ะขึ้นทั้งรถห้าถุง แล้วรถคันนั้นเนาะค่ะเลขทะเบียนเก้าสามเจ็ดหกเนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถที่ขนบักพริกขึ้นไปเพิ่นว่าสิเอาลงกรุงเทพเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลนี่ก็ฝันสั้นๆฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่นวลให้แนวทางมากก็คือ เก้าสามเจ็ดหกเป็นเลขทะเบียนรถกระบะที่ขนบักพริกขึ้นเนาะค่ะ จำได้ชัดเจนเพิ่นว่าเลขทะเบียนเก้าสามเจ็ดหกเลขสี่โตค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเพิ่นว่าค่ะแล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะเป็นอายุของเมโวตอนเสียชีวิตเพราะว่า ฝันเห็นเพิ่นคักแน่เพิ่นว่าค่ะ จากที่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะได้เสียจากกันไปโดนแล้วเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์เก้านี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะห้านี่เพิ่นตีมาจากบักพริกห้าถุงเพิ่นว่าศูนย์นี่มาจากคนที่เสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าค่ะเก้านี่เพิ่นเอามาจาก ผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่าก็คือเมโบนี่ละเพิ่นว่าค่ะเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นห้าศูนย์เก้าเลขสามโตค่ะแล้วก็ศูนย์ห้าตีจากฝันเนาะค่ะเพิ่นว่า บักพริกห้าถุงเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ถุงมันเป็น สิออกกลมกับบ่กลมหรอกแต่ว่ามันกลมๆเพิ่นว่าค่ะถุงบักพริกนี่ถุงสิบโลนี่เพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์ห้าเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมนะค่ะเลขสี่โตเลขสามโตเลขสองโตให้ตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะอย่าลืมว่า เลขทะเบียนรถเนาะค่ะ หก กับเก้านี่เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เนาะค่ะแล้วก็ เจ็ด กับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เนาะค่ะอันนี้เว้าเป็นแนวทางสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ มากกระจัดขัดกระพานค่ะท่านผู้ชมค่ะแนวทางแม่นวลให้มาในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปดนี่ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขุสุคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ